What's up YouTube วันนี้เราจะมาดูความต่างระหว่าง Immortal กับ Radiant กัน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับผม ก็ Radiant ที่เราจะเล่นด้วยวันนี้นะครับผม ก็คือลูกพี่ไวแฟนของผมเอง ฮัลโหล ฮัลโหล
สวัสดีครับน้องชายน้องรักของพี่
ไหนๆก็ stream แล้ว stream ตบ ตบให้ดูเลยแค่นั้นแหละ มา
อุ้ยโอ้มาได้ครับผมคลิปคลิป TikToker ชื่อดัง TikToker เขาดูเหมือนไม่ค่อยให้เกียรติผมเลยว่ะทุกคน
โอ้เฮ้ยเฮ้ยหมายความว่าไงวะ
เฮ้ยเอ้าคุณเข้ามาจากไหนนะ
<laughs> ผมผมได้ยินทุกอย่างที่คุณพูดนะเว้ย
โอ้โหแล้วผมหัวแล้ว
เอางี้พี่เอางี้
ไปหนึ่งบิ๊กแม่งเอาเอาไงมา
กด team deathmatch หนึ่งหนึ่งคืออยากรู้ว่า
เออ
Radiant มันจะขนาดไหนวะ โอเคปะ
เออ
อ่า
โอเค
ผมมีข้อเสนอมาให้พี่นะเว้ย
อ่ะเสนอมา
ถ้าพี่พี่ kill เยอะกว่าผม
อืม
สิบ gift sub เลย
อุ้ยเอาดีๆจัดไปน้องอย่างนี้ก็คุยกันได้มาดิ
เออ โอเคปะ ปะ
เองให้พี่ห้ากินซับก่อนเลยก็ได้เพราะยังไงพี่ก็กินหมูอยู่แล้วเกมเนี้ย
โอ้ โห ใต้ตีนกูอย่าร้องนะ
เอ
Match found.
อ ไม่มีอ้างไม่มีอะไรนะไม่มีแบบพี่พี่ผมแหลกจังวะพี่ไม่มีนะ
ฮ่าเสร็จกูแค่นั้นแหละ
กูตบกูตบปากอย่างนั้นเลยนะตบปากนะถ้าพูดอะไรเข้ามา
อ่ะเสร็จเสร็จกูแค่นั้นแหละ หวานเจี๊ยบไอ้เหี้ย อ๋อกูว่าไม่น่าเสียสกิปว่ะโทษทีวะ
เออแต่มึงก็รู้ยัด
คือคือถ้ากูอยู่บนหัวกูก็ไม่ต้องกูคือกูไม่ขอเดี๋ยวกูก็แค่ขอสมเพศตลอดชีวิตอะแค่นั้นแหละ
โอ้โหคือมึงกะถมถุยกูเลยดิ มึงกะถมถุยกูเลยว่างั้น
เสร็จกู
ได้แบบนี้แบบนี้ได้ ทุกคนครับขอกำลังใจหนะครับทุกคนเพราะผมต้องตบไก่ครับขอกำลังใจหนะครับทุกคน
โอ้โห โอ้โห อย่าอย่าอย่าตบตัวเองพี่ชาย
ที่จัดขึ้นแล้ว immortal ได้เพราะเพื่อนแบกใช่ไหมโอ้ใช่ครับผมแชท
ไม่ไอ้เหี้ยนี่คือแบบไม่มีใครพิมพ์เลยในแชทอย่างนั้นนะคนแบบโอ้ยเหี้ยจัดโคตรโคตรโหดโคตรอันตรายไอ้ที่นี่สร้างขึ้นมาเองแล้วกูว่าเนี่ย
ใช่ครับ
สิบห้าวิทำใจซะแค่นั้นนะอืม
แชทอันนี้ นะครับ อันนี้ผมขออันนี้ผมขอเมมเลยนะครับเพราะว่าผมจะเสียจะเสียแบบว่าเสียนี่ไม่ได้ครับเสียคือแบบว่าไอ้ซับอะเรื่องรองแต่ว่าเสียศักดิ์ศรีเรื่องหลักมา เรื่องทางนี้อีกทางนี้
มามามาเสร็จกูวะไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละ
เออมึงเก่งเก่งแต่ปากไอ้จัดขอร้อง แล้วกูไปเอาก่อนหนึ่งหัว
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
แล้วกูไปเอาอีกหนึ่งหัว
แป๊บนึงแป๊บนึงตลกแล้ว
โอ้ยแล้วกูโดนไงนี่เดี๋ยว
You're done.
เอ้ยยิงกระจัดนะดิคนใน เกมอะมันทำอะไรกันอยู่วะ
You fought well.
กูโหดเกินไปอะด
มาดิกูไปอีกหนึ่งไง
ิไอ้เหี้ย กูโหดไปอะดิพี่ชาย
แล้วกูไปอีกหนึ่งไง
โอเคโอเคชิบหายละเฮ้ยมันขึ้นมันขึ้นนำกูเหรอ
กูเอาอีกหนึ่งนะ ก็กูเก่งกับมึงไงแล้วกูอีกหนึ่งไงแล้วกูอีก
Enemy
เฮ้ย
หนึ่งไง
เฮ้ยกดเยอะไปไอ้เหี้ย
แล้วกูอีกหนึ่งไง
หายแล้ว กูว่ากูโดนแดกกูแชท
ไหนมึง มึงอยู่ไหนอะ
Be
มึงอยู่ไหนอะไอ้จัด
เฮ้ย
อุ้ย ไอ้จัดมึงอยู่ไหนกูถามมึงดิมึงได้ยินขึ้นคลิปฟีดบ้างยัง
ไม่ได้ขึ้นเลยวะ
ตัวอะไรวะเนี่ย skill อะไรวะ
ไม่คือผมบอกไว้ก่อนนะอันนี้คือผมยังไม่ได้ผมยังไม่ warm นะเว้ย
Reloading.
คือผมเพิ่งตื่นอะ ผมเพิ่งตื่น
ไอ้จำมึงออกลูกอ้างเยอะจังวะ
อ่ากวาง
คนทุนจริงเขาไม่อ้างเยอะเว้ย
นะ โอ้โหชิบหายแล้ว
โอ๊ย
เฮ้ยอะไรเอาไปตายแปลกๆว่ะ
ไอ้เพื่อนกูหายไปไหนหมดเนี่ย แจ๊ดมึงเอาดีๆดิ
ไม่คือกูบอกไว้ก่อนว่าแบบพิตเตอร์เราไม่ใช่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 ราวหลักของผมครับ
กูว่าแล้วแม่งต้องมาลูกอ้างไอ้นี่ดิ
ผมบอกไว้ก่อน เดี๋ยวผมเอาจริงปุ๊บไม่น่ามีใครได้เกิด
โอ้ย โอ้ยไอ้แจ๊ดขึ้นมึงมึงแล้วเว้ยมึงจะตามทันเหรอวะ
โอ้โหเฮียแค่สี่ตัว
Enemy kill.
แน่สิบสองแล้วแน่จัด
เฮ้ยเฮ้ยอย่ารีบยิงดิไอ้เฮีย
ที่สามแล้วเนี่ย
Reloading.
ไอ้จัดดีทันเหรอน้อง
ไม่ไม่ผมโดนลาดผมโดนลาดอันนี้ผมรับไม่ได้
ผมโดนลัดผมโดนลัดเจ๊มีอย่างนี้ด้วยเหรอวะ โอ๊ย
นะไอ้ความจริงนะเฮีย
เฮ้ยมึงลัดกูไอ้เหี้ยแม่งเบ็ดกูชิบหายเลยมึงได้โอ้โห้
โอ ไอ้เฮีย ทำไมมันตีคิวเท่าเดิมเลยวะ
Headshot.
เฮ้ยเฮ้ยแบ่งกันบ้างแบ่งกันบ้างแบ่งกันบ้าง
โอ้ย ชิวเว้ย
หายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ตอนนี้ แชทครับใครอยากได้ gift sub พิมพ์มาเลยนะใครอยากได้ gift sub พิมพ์มาก่อนเลย
โอ้ย
แชทแชทครับใครอยากได้ gift sub พิมพ์ก่อนล่วงหน้าเลยครับใครอยากได้ gift sub พิมพ์พิมพ์ไว้ก่อนล่วงหน้าเลยนะครับพิมพ์ชื่อไว้เลยครับพิมพ์ชื่อไว้เลย เตรียมรับเตรียมรับของ
เฮ้ยพี่ชายมานี่ดิมานี่ดิมีอะไรคุยด้วยวะ เฮ้ยอย่าเพิ่งไปยิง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 มาคุยกันก่อน
เฮ้ยกูไม่อยากคุยกับมึง กูไม่อยากคุยกับมึง
มาคุยนั่นไง
ไหนอะมึงอยู่ไหนอะ แต่มากูรอมึงสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวมึงก็มาอุ้ยอุ้ยแต่มึงโหแม่งหลอกล่อกู
You disappoint me.
ไอ้เหี้ยมึงสู้ไม่ได้มึงเล่นลีเล่นเหลี่ยมทำไมอะ
เออ
ดูจัดมันเล่นดิทุกคนมันแบบ
ไม่ไม่พี่ชายพี่ชายค่อยๆคุยกันกูไม่กูไม่ยิงแฟลชได้เฮีย
มันเอามันเอาโค้งขั้นสูงเอ้ยกูแดดอะไรวะเนี่ย
Satchel out.
อุ้ยอย่ารู้อย่ารู้ impostor ไอ้เฮีย เฮ้ย
อยู่แหละ
เดี๋ยวอ่ะไอ้สัตว์มันถือ
อยู่อะไรได้
shotgun มายิง
มาดิ ได้ทั้งวันเว้ยเอ้ยมันมาถ่านแล้ว
My territory, my
เฮ้ยมันดึงกูมันดึงกูยิงกูดิพี่พี่ยิงกูพี่ พี่ไว้
ช่วยอะไรกูไม่ใช่พี่มึงไอพี่มึง มึงโดนดึงเหรอ
มันอันตีใส่กูอ่ะ
เฮ้ยยิงรถ
มึงยอมเหรอวะไอ้เหี้ย
เออ เออมึงลูกน้องกูนะ
เฮ้ยอันหนักแล้วอันนี้กูว่าหนักแล้วอันนี้กูว่าหนักจริงแล้ว
เฮ้ยกูโดนรัวๆเลยตอนเนี้ย
Stop fucking flashing me, dumbass.
Oh yeah man why you so angry bro
โอ้ เว้ยเว้ยชิว bro ชิว
Hey everybody like uh report Jett report Jett our Jett so noob อะ
Ashia.
ชิว จะรั่วว่ะเฮ้ย โอ้โหนี่มันเอง ไว้เมื่อไหร่จะปืนกูจะอัพกูจะอัพอะผมชอบอย่างงี้
อันนี้นี่วัดเดาแล้วนะถึงตากูแล้วแค่นั้นแหละ
กูยี่สิบเอ็ดแล้วนะจ๊ะมึงเท่าไหร่น่ะเร็วๆดิ
กูไม่เอาจริงไง
แล้วทำไมพี่เขาโกรธจากว่าใครมันแฟดใส่หน้าพี่เขาวะ รั่ววะ
พี่ไว้พี่ไว้
ว่าไงน้องชาย
ผมมาแล้วพี่
แต่พี่อยู่หลังเองเนี่ย
เฮ้ยชิบหายแล้วไอ้เหี้ยนั่นไงส้มน้ำหน้าไอ้เหี้ยตายโง่คู่อีก
เอ้าเฮียมึงจะด่ากันเองทำไมวะ
กูเอาจริงแล้ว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 
อุ้ยโหมันคมจังวะ
ไอ้เหี้ยพอแล้วขำๆไอ้สัตว์
เฮ้ยเท่
พอแล้ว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 
จัดเจน้องเฮ้ยจัด
ไม่อันติกูยังไม่ได้ใจเลย
Joke's over! You're dead!
จัดจ้า power ไปจัด
เอ้ยเหี้ยมาฆ่าฟินิกซ์ตัวปลอมมันไม่ได้คิวเหรอวะ
มึงเล่นเกมนี้เป็นปะเนี่ย
เฮ้ยหมายผมว่าไงวะไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ว่าไงวะ เออว่ามึงเล่นเกมนี้เป็นไหม
พี่ชาย
โอ้ย
ผมมาแล้วเว้ย พักก่อนไหมพักก่อนไหม
ไหนได้จัดที่ไหนอ่ะ
มันอยู่เป็นแก๊งเลยอะมันอยู่เป็นแก๊งเลยอะ
มึงยิง มึงยิงตั้งยัง โอ้ย เฮ้ยได้กิฟต์ซับฟรีไว้ใครอยากได้กิฟต์ซับพิมพ์เลยครับ ใครอยากได้กิฟต์ซับพิมพ์เลย
เราคุยไปเท่าไหร่นะเราคุยไปห้าปะ
โอ้ยต้องแฟดจัดด้วยน้อง ฮะอะไรนะไม่ใช่นะแบบนี้คุณคุณคุณมีการนะ
เรา เราคุยไว้ห้าแล้วผมจำได้อะพี่
ใช่เปล่ามีหลักฐานมีอะไรพร้อม เอ้ยเอ้ยทุกคนดูไอ้จัดมันทำดิ
ผมว่าเราคุยไปห้านะเว้ย เฮ้ยเฮ้ยมึงก็ไปสามสิบตอนไหนอยู่วะ
เฮ้ยเฮียใครเนี่ย เฮ้ยกูสาดให้เป็นอะไรจัดมึงหากูสิบตัวเอ้ากูกูแพ้แพ้กูแล้ว
ไอ้เหี้ยยิงตอนนี้ก็ไม่ทันอยู่ดีอะหน้าหมา
มึงแพ้กูแล้วตอนเนี้ยมึงแพ้กูแล้วไอ้จัด
เฮ้ยมานี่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 มาคุยกันมาคุยกันมาคุยกันมานี่กันไหนๆก็ชนะมาคุยกัน
อะไร
ถ้าผมมีได้ตัวหนึ่งอะถือว่านับเป็นร้อยคิวโอเคปะ
มา โอ้โหก็เฮียแล้วมึงเอากากโกงเลย เอามาดิกูให้มึงถ้าเกิดมึงมีตัวหนึ่งอะกูให้มึงเลยร้อยคิว
เอาจริงนะ
เอาดิเออมึงมีได้แล้วกันเนี่ยกูให้มึงเลยก็ได้
โอ้ ไอ้เหี้ยเฮ้ยไกด์ไนท์ไนท์บลัดวันไนท์บลัดวันไนท์ปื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 นโน
ซับฟรี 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 Thank you bro Thank you so much bro Thank you bro
ไอ้เหี้ย อันนี้คือ
ใครอยากได้ซับฟรีพิมพ์เลยครับผมใครอยากได้ซับฟรีพิมพ์เลยครับวันนี้ผู้ใหญ่ใจดีอย่างเจแจ๊สเขาได้ทำการ
ฮัลโหลอ่ะ สามจุดสามคิวอะ
challenge ดีๆมาให้เรานะครับผม
น้อยไปเปล่าเราอะ
อะไรนะ
สามจุดสามคิวเอง
ไม่น้อยไม่น้อยไม่สำคัญแต่มึงอยู่ใต้ตีนกูแค่นั้นจบ โอเคบอ
ไหนๆก็ไหนๆครับ
กูใจเยอะว่าเลย
challenge นี้ผมแพ้ผมก็ต้อง
โอ้
สิบ gift sub วะ
แพ้ก็ต้อง อู้หูเฮ้ยครับทุกคนครับใครอยากได้ gift sub พิมพ์มาให้พี่จัดเลยครับผมพี่จัดเราผู้ใหญ่ใจดีในวันนี้นะครับ
สุ่มนะสุ่มนะ
เอาสุ่มมาแล้วสุ่มสุ่มมาแล้ว
สุ่มไอ้เหี้ยกูไม่นั่งก้นหรอกทีร้านนะ โอเคสิบ gift sub
แล้วที่มึง ทำทำทรงกิฟไม่เป็นแต่คือกิฟให้ผู้หญิงแบบนี้ก็ไม่เอา
เอ้ยผมผมเป็นคนนั้น
เอาไม่เอา
โอเคก็ สิบ gift sub ครับ
เฮ้ยขอบคุณน้องจัดนะครับผมเฮ้ยทุกคนปรบมือให้กับจัดนะครับวันนี้
วันนี้ถือว่ากูอ่อนให้วันหน้าโดนกูแดกแน่แค่นั้นแหละอืมไอ้เหี้ย
จัดจัดเลย
แค่นั้นแหละกูไม่ยุ่งเลยนะกับคนอย่างเงี้ยสัตว์กูไปแล้ว พอ แดกตังเด็กไอ้เหี้ย